Hi สวัสดีทุกคน เจอกันอีกแล้ว ก็ นี่นะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะทุกคน เปลี่ยนแอป TikTok ให้เป็นคนนะทุกคน โอ้โห คอนเซ็ปต์น่าสนใจนะทุกคน นะ ก็หลังจากที่เราทำคลิป เปลี่ยน ibis เปลี่ยนแอป ibis Paint ให้กลายเป็นคนแล้วเนี่ย ก็เราก็แบบ อืม ซึ่งยอมรับตรงๆเลยนะว่า <laughs> ช่วงนี้ติด TikTok เฮ้ย ช่วงนี้ติด TikTok นะ ก็เลยแบบ เอ้ย เอาไงดี ฉันวาดแอปอะไรดี ก็เลยแบบปิ๊งขึ้นไอเดียขึ้นมานะว่าแบบเอาเป็นแบบแอป TikTok แล้วกันนะเออแล้วก็วาดนะทุกคน โอ๊ย เอ้ย ขออภัยด้วยนะทุกคน คือ เอิมจะพูดอะไรเดีย ซึ่งบอกเลยนะว่า นี่ก็คือแอป TikTok ตอนเป็นคนนะทุกคน โอ้ย เราอาจจะทำแบบนี้อีกนะ ไม่รู้นะว่า เอิม เอิมคลิปแบบนี้เนี่ย แบบคลิปเปลี่ยนแอปให้กลายเป็นคนเนี่ยจะอยู่ได้นานไหมนะ จะอยู่แบบจบตอนไหนนะทุกคน อันนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะทุกคน ยังไม่แน่นอน ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้ด้วยนะ ดีใจมากๆเลย ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ รักทุกคนนะ รักทุกคนเลย ขอบคุณที่ติดตามมานะ ก็คลิปใกล้จบแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย